กับฮีโร่ช้างนะครับที่ว่ามาถกเถียงกันนะว่ายิ่งช้างเนี่ยเลือดเยอะเท่าไหร่นะครับมันจะทำให้ ulti เนี่ยแรงขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าแรงขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันครับถ้า heart หกดวงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ Berserker เนี่ยก็จะมี Doom หกช่องนะครับห้าตัวนะเดี๋ยว slow ให้ด้วยกด ulti สังเกตหลอดขาวๆนะครับมันคือหลอดที่โดน damage นะครับ อ่า damage ทำไปที่แปดร้อยห้าสิบสามนะครับโอเคเนาะอ่าตอนนี้ช้างก็เอา item ออกนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า damage เท่าไหร่ไป ดูหลอด damage โหย damage สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่เป็นไง damage สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ครับแรงขึ้นปะล่ะเพราะอะไรทำไมถึงสองพันสามร้อยเก้าสิบสี่นะครับมันง่ายๆนิดเดียวเฮ้ยคือช้างยิ่งช้างโดน damage มากเท่าไหร่เอาง่ายๆเลยยิ่งช้างเลือดลดมากเท่าไหร่มันยิ่งแรงแต่ถ้าเรามี heart ใช่ปะมันจะกลายเป็นว่ามันจะเบาลงนะเพราะว่าอะไรมันนับเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดช้างครับว่าเลือดช้างเนี่ยมันลดเท่าไหร่ยิ่งเลือดช้างลดมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งแรงนะครับ ulti มันมีแค่นั้นเลย ตุ้มเห็นปะสองพันสี่สังเกตดูหลอดทางโดนนะครับ หลอด damage อะไอ้ปะสีขาวเนี่ยมันพุ่งออกไปเลยเห็นปะออก heart เพิ่มอีกสักลูกหนึ่งอะ damage มันจะเพิ่มไหมอ่าเดี๋ยวมาดูกัน ดูนะครับ damage เบาลงนะเป็นพันเจ็ดร้อย เบาลงเยอะมากนะเพราะว่ามันโดนเบาลงเว้ยสรุปสั้นๆง่ายๆได้ใจความคือมันไม่เกี่ยวกับ strength ช้างไม่เกี่ยวกับเลือดช้างนะครับ มันเกี่ยวกับที่ว่ามันโดน damage มากแค่ไหนยิ่งเลือดลดเยอะมากเท่าไหร่ยิ่งแรงครับต่อให้มันมีเลือดเป็นล้านเนี่ยถ้ามันโดนสักแปดแสนเนี่ยมันก็แรงครับแต่ประเด็นนะมันเป็นไปไม่ได้เว้ยคุณดู Doom Doom หกช่องห้าตัวนะครับ damage พันเก้าเกมปกติมันทำไม่ได้อยู่แล้วถูกปะล่ะ damage เต็มที่อ่ะมันทำได้เท่านี้ห้าตัวรวมกันอ่ะอ่ะได้แค่เจ็ดร้อย heart หกดวงอ่ะแล้วทุกคุณดูหลอด damage นะครับสังเกตหลอด damage หลอด damage ทำได้เท่าไหร่ เนี่ยได้แค่เนี้ย ประมาณสามหลอดต่อกันแล้วถ้าเอา heart ออกอ่ะเอา heart ออกอ่ะ ulti คุณดูหลอด damage ที่ช้างโดนดิใช่ไหมทะลุเลยนะอ่าก็ประมาณนี้ครับสำหรับช้างเออก็สำหรับประเด็นถกเถียงก็น่าจะเคลียร์แล้วนะครับ